สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางแม่ปูนะครับ ในงวดก่อนเพิ่นฝันเห็นสามีที่เสียไปชีวิตไปแล้วนะครับ มาบอกเลข 25 พี่น้องนะครับ ในงวดนี้ตามต่อนะครับ เพิ่นฝันอีกแล้ว ผีสามีก็มาให้อีกแล้วนะครับ ให้คือเก่านะครับ ลองไปติดตามว่าเพิ่นฝันได้ตัวใด ลองไปติดตามด่วนๆ ครับ สวัสดีครับแม่ปูครับ
สวัสดีค่ะ
เอาแม่ปู เป็นไดคือได้ยินข่าวว่านำหาหมอรวยแท้
เออ นำหาแหละว่าความไหนไอ้มื้อนั้นฝันได้นั่นล่ะ โอ้ย ฝันได้ก่อนสิออก อันเลขออกนะ แต่ว่าช่วงก่อนนั้นว่าทันได้เลขออกก็ฝันได้ คือจั่งเลขออกมื้อจั่งซี้ มื้อที่สองมาก็ฝันได้ 125
ถืกบ่ ถืก
มาซื้อ 52 ไหม
125 ไหม
ฝันได้ 125 ไหม
ซื้อ 52
ข้อยไปซื้อสร้อย ฝันว่าไปซื้อสร้อยสองสามเส้น เด็ดแขนเลยมาของงามงาม ผู้หญิงขาย รุ่นแม่เย้า รุ่นแม่ยายตู้นี่ล่ะขาย ข้อยเลยมาใส่แขนแล้วงามๆ เขาเลยว่าเส้นเท่าใด ถามไปค่ะ ข้อยนึกว่ามันเส้นละหมื่น นึกว่าเส้นละ 4-5 พันเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นเส้นละ 100 200 บ่นำหลายดอกอีหล่า เอานำ 125 บาท
โอ้ ทำได้สิ
ฝันจังซี่เด้ นำ 125 บาท
นั่นแหละ
ได้ใส่สายแขนแล้ว
ครับ
แต่ว่าบ่ทันเอาเงินให้เพิ่น เลยตื่น แต่ว่าได้มาแล้ว
ก็เลยนำหาข่อย พอดี
เอาฝันได้เด้
หมอรวยกับพ่อป่วย ก็เลยบ่อยู่บ้าน
เออ ป่วยบ่ ไอ้ฝันที่แรก บัดทีนี้มาคืนที่สองฝันรถเลขสิออกนั่น เลขสิออก เลขว่าฝันเห็นตาจักนั่นล่ะ ผู้เพิ่นตายน่ะมา ก็เลยมาซื้อไอ้อันนี้นำนี่ล่ะ
ยาเส้น
ไอ้ก็ซื้อยาเส้นยาหยังนำนี่ล่ะ ซื้อไว้แม่ค้าเพิ่นมาขายก็เลยเอาไว้บักหลายถุง
เออ
แกก็เลยว่าเอาซื้อจัก 100 แหน่ว่าซั่น เลยให้ก้อนบักใหญ่เป็นตั้งยาเป็นนั่นยาเส้นบักหลายถุงบักใหญ่เป็นนั่นเป็นก้อนอยู่ เลยว่าไอ้ให้หลายตลอดเด้ เพิ่นบ่เคยให้หลายปานนี้เลย เลยว่าจั่งซี้น่ะ บัดนี้ได้ให้แกไปแล้วอีก บัดนี้ได้ให้แกอีกอันน้อยๆนั่น อันที่สองได้แถม 20 บาท เอาให้ได้อีก 20 บาท ได้เอาให้แกอีก 20 บาท ได้เป็น 120 ไอ้ได้ตีว่าเป็น 120 แต่ว่า 20 เอานำดอก เอาส่ำนี้ล่ะ ได้ว่าพอแล้วว่าซั่น ได้ตื่น ได้ตื่นขึ้นมื้อเลขออกนั่นล่ะ ก็เลยนำ พ่อใหญ่คำมาสิซื้อ เพิ่นนอนหมู่กูจูยายติ๋มมานี่ มื้อนั้นยายติ๋มมาเขาเดียวฟ้าวฟังจักอีหยัง หมู่กูเสียบ่เคยฟ้าวฟังได้รวย
เออ
มื้อมาขายเลขนางมาหาที่ ซื้อนำเพิ่น เพิ่นก็ฟ้าวไปแม่ บัดนี้กูสิซื้อ 50 กูก็บ่ได้ซื้อ
เอา ก็ว่า
เพิ่นฟ้าวแบบคือจังมีหยังนี่แม่ จังมีบ่ได้มาจักคนนี่
เอาว่า ก็ว่าซื้อ 50
กูซื้อ 52 ไหม
อ๋อ 52
ซื้อ 25 52 ไหม
52 ก็ถืกไป
ข้อยซื้อ 52
แต่ว่า 50 เรามา
ข้อยสิซื้อ 50 นำ
ก็สิถืกสองอย่างเท่านั้น
ก็เอาเงินเนี่ยแกน่ะ กูว่ามือกูเป็นห้าแหม ผีก็เป็น ไอ้ผีคนที่ตายไปก็เป็นศูนย์แหม
ครับ
แล้วก็ซื้อยานั่นนั่น ยาเส้นเฮา 100 แหม ข้อยก็สิตีใส่ศูนย์ตัว ผู้หญิงก็เป็นห้า ข้อยเอาเงิน เอาให้แกค่ามือแหม
นั่นล่ะ สงสัยนั่นล่ะว่า คือว่าให้ 100 คือสิตี 50 น่ะดอกเลยงง
เอามันซื้อได้ก็สิซื้อทั้งบนทั้งล่าง
บัดนี้เอิ้นอีพ่อ อีพ่อเพิ่นเลยบ่ยิน เพิ่นเลยบ่ตื่น ไปเพิ่นสิซื้อมา คันแม่นพญาคำตื่นมาเพิ่นสิซื้อ 50 คูณ 50 บัดทีนี้ โทรไปหายายติ๋ม จักไปทางใด โทรก็โทรบ่ติด ไอ้ติดแล้วเพิ่นก็มารับ
ก็เลยได้แต่เลข 25
52
ว่าซื้อ 52 25 นำเพิ่นแล้ว ว่าสิโทรไปซื้อนำเพิ่น 50 แต่ว่าบ่กลับ
ข้างล่างเนาะ
แต่ว่าบ่กลับเด้ สิซื้อบนล่างตัวละ 50 ตัวละ 50 บาท
บ่กลับก็ถืกแล้วเนาะ มันออก
ข้อยบ่กลับ ข้อยสิซื้อบนล่างแต่ข้อยบ่กลับ
เออ มันออกค่ะ
โทรไปหาอีกแล้ว
เอา ข้อยคือได้ยินข่าวว่ามื้อเช้าเว้าเรื่องฝันแล้ว ข้อยได้ยินเจ้าเว้าสู่ว่าข้อยเลยฟ้าวแล่นมา
ฝัน แต่ว่าฝันว่าไปใส่ชุดขาวไป บ่ได้เฮาใส่ชุดขาวดอก แต่ว่าเขาเจ้าใส่ชุดขาวไปเมิด ไปคนตายแหม
อันนี้ฝันใหม่เนาะ
เขาเจ้าไปเผา
ฝันล่าสุดเนาะ
เออ ฝันใหม่น่ะ เขาเจ้าไปเผา ไปใส่ชุดขาวหลายๆ ไปฝัน ไปเผา เฮาก็ไปเผานำเขาเจ้าเนี่ยนะ แต่ว่าจักว่าผู้ใดตายเนี่ยเฮาก็บ่รู้ แต่ว่าผู้ชายตาย ไปเผา แต่ว่าเผาแล้วเขาเจ้าก็ไปจุดธูปจุดเทียนเผา คือยังอยู่ในบ้านเฮานี่ล่ะรวย แต่ว่าอยู่หม่องใด อยู่ในวัดในหยังเผาอยู่จังซั่นน่ะ คนหลายหลายไป ก็ใส่ชุดขาวจะหยังไป ไปงานศพ กูเลยไปบัดทีนี้ กูก็เลยเข้าไปทีหลังหมู่ กูก็เลยว่าเข้าไปนะหั่น กูก็เลยบ่กล้าเข้าไป ไปเอาไอ้ดอกไม้ เอาดอกไม้จันทน์ใส่กะโหลงเพิ่น กูย้านคนเขาไปแล้วอยู่หั่นสามสี่คน กูว่าเข้าไปหั่นมันมืด กูเลยย้าน กูก็เลยเอาตั้งแต่ไอ้ธูปยังปักไว้อยู่ข้างนอก ข้างนอกที่เข้าไปเห็นไหม กูก็เลยย่างออกมา เลยปักไว้ให้เพิ่น เลยย่างออกมาจังซี้นะ ความฝัน
เออ
บัดทีนี้ฝันว่าผู้ชายย่างเอามาให้เงิน 40 บาท สองใบ 40 บาทเด้ ผู้ชาย
ใบ 20 สองใบ
เออ รุ่นแต่จักอีกก็เด้ รุ่นแบบเดียวกันเด้ ทำนั่นล่ะ
เออ
ตื่นมาเลย บ่มีหยังอีกเลย บัดนี้ทำนั่น
หมายถึงว่าไปเรียนเดียวกันบ่ ไปเมรุ ไปงานศพนี่
ไปเมรุแล้วก็กลับมาอยู่เฮือนพุ่น กลับมาอยู่เฮือน มีคนเอาเงินมาให้
โอ้
เรื่องเดียวกัน เรื่องเดียวกัน
มันก็ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นมีศูนย์ พอเป็นคนตายว่ะ
คนเป็นคนตาย
เอาเงินให้สองใบ 40 บาท
นั่นแหละ
แล้วเราตี ยายปูตี
เออ หัวยายปูตี
เราตีมันจัง
แต่ว่า
ตีตัวใดวะ
ไว้กูสิซื้อเลขใหญ่ 40 แล้ว
น่ะ
4004 แล้วกูสิซื้องวด
ให้เราตีให้
เพิ่นว่าเอาเงินให้ไปเนาะ 40 กับ 60 แล้ว เฮาตีไปจั่งซั่นแล้ว ผู้ชายก็นั่น เฮาก็ตีใส่ 60 กับ 50 นำ แต่ว่า 5 บ่มักปานใด เพราะว่าสิมัก 40 เพราะว่าเงินมันตัวตรงเด้อ 40 กับ 60 นั่นล่ะ
40 กับ 60
แต่ว่าคันผู้ใดมัก 5 ก็ 5 ใส่ก็บ่เป็นหยังดอกว่า
กัน 50 เนาะ
เออ เล่นแต่ศูนย์น่ะ
กัน 50
ได้ส่ำนั้นล่ะรวย แต่ว่าคันฝันจั่งซั่น กูได้เลขมาปั๊บๆ โลด เว้าซื่อ
แม่นอยู่
นี่ดี กูว่าเว้าหลายยายห่าง
บ่
จ้อยเขาวงตัวใดเอ่ย มักกูหมู่
ฮะ
มักตัวใด ตัวแห้งกูหมู่
มัก 40 04 แล้ว
ตัวนี้เนาะ
มักที่เขาเจ้าเอาเงินมาให้แล้วเนาะ
ตัวแห้ง
เออ
40
กับกูก็สิซื้อนำ 22 นำ เพราะว่าเงินใบ 20 สองใบเด้ กูเลยสินำ 22 เลขตองซื่อๆ เออ
22 กันเนาะ จุดกันนำกันเนาะ เขาก็ตัวเน้นล่ะพี่น้อง ว่าหลายตัวก็บ่มักก็เอาแต่ตัวเน้นนี่ล่ะ
เออ มาแลงก็สิซื้อเลขลาวอีกล่ะ ซื้อซุมนี่ล่ะ ซุมสิจดไว้หมด ซื้อไว้หมดเลย
เอาเนาะ
ซื้อเลขลาวนำแลง
สิว่าหลายตัวก็ว่ากันคือกันเนาะ แม่ตุ้ยเนาะ
กันไว้
เฮาก็คือตัวเน้นก็คือตัวเน้นให้เห็นอยู่
เออ นั่นล่ะ
เพราะว่าพี่น้องก็สิว่าหลายตัว ตัวเพิ่นว่าเองว่าสิกัน 50 กับ 22 ว่าซั่น ใบ 20 สองใบเพิ่นว่า แต่ว่าใจเพิ่นมักอีหลีคือ 40 กับ 60 ส่ำนี้ล่ะ สองตัวมัก
แต่ว่ายามคันว่าบ่ให้เลขอัน แต่ว่ามื้อเลขออกนำหาโตใดก็บ่ไปทนแล่นหนีบ่ตุโตโลด
โอ้ย พอบ่มีแฮงก็เลยบ่อยู่
แม่นอยู่ อันนี้เข้าใจ แต่เพี้ยนเพิ่นสิมาเอานำเพิ่นก็ไปธุระเด้บัดนี้ล่ะ มันขาด
ขาดเฮามีดวงเนาะ
แต่เพี้ยนก็บ่ได้ซื้อ 50 คือกันเด้ เว้ากันไปเก็บเห็ด เออ กูก็ฝันว่าได้ 49 แล้วเพี้ยนได้ว่า โอ้ มีอีหลีได้ 49 เพิ่นก็สิเติมใส่ 50 ใส่ 50 49 เจ้าก็ต้องเติม 50 แล้วก็ 49 50 นำ กูว่าจั่งซี้ตัว มันอยู่เทิงโคกได้รวย
เพราะเจ้ามีตัวมักกันแล้ว
เออ กับกูฝันได้ 150 กูว่าจั่งซี้ 150 ก็ต้องซื้อ 52 ไอ้ 125 ก็ต้องซื้อ เจ้าซื้อ 52 เจ้าก็ซื้อ 25 นำเด้อ กูว่าจั่งซี้ ก็บอกเพิ่นได้รวย
เนาะ
เว้ากันอยู่เทิงโคก เว้ากันจั่งซี้น่ะ
ก็เป็นว่าแม่ปูฝันใหม่ล่าสุดนี่เนาะ ฝันว่าไปงานศพ
เออ ฝันว่าได้ตัวนี้ล่ะ
มีแต่คนใส่ชุดขาวเต็มเนาะ ไปฮอดเมรุเลยไปฮอด บ่เข้าไปได้จุดธูปไว้ เลยกลับมา
ข้างหน้า ข้างหน้าที่เขาไปศพนั่นล่ะ
กลับมาบ้านคนเลยเอาเงินมาให้
เออ
ใบ 20 สองใบ 40 บาท
เออ ให้เพิ่นให้ 40 บาท
เป็นแม่ญิงเนาะ
ผู้ชาย
ผู้ชายเนาะ
ก็สิว่าแม่นตาจักอีหลีบ่ กูบ่รู้คือกันเด้อ
โอ้ บ่เห็นว่าเป็นไผเห็นบ่
บ่เห็น
บ่เห็น แต่ว่าเป็นแต่คือไก่คือตาจักนี่ล่ะ เอาเงินแล้วก็ไป
เป็นผู้ชายเด้อนะครับ เพิ่นเลยว่า
ตั้งแต่มาซื้อยาเส้นนำกูกับอันพวกล่างๆนี่คือตั้งแต่จักดอกก็ไปจังซี่
โอ้ ลักษณะล่างๆเดียวกันอีกแล้ว
แต่ว่าเป็นตัวตึงๆเว้ากันจังซั่น บ่แม่นได้รวยๆ
เห็นล่าง
ล่างๆก็คือจังแต่จักเป็น
คือแม่นผู้เก่าเลยติ ผีผู้เก่าเลย
เห็นล่างๆ
เนาะ แม่ตุ้ยเนาะ เอา 40 กับ 60 นี่แหละพี่น้อง ตัวเพิ่นมักกว่าหมู่ ตัวเพิ่นเน้นอีหลีนี่ คือ 40 เด้อนะครับ พี่น้องสิว่าหลายตัวเนาะ เฮาวงให้แล้วชัดเจนเนาะแม่ตุ้ยเนาะ 40 ชัดเจน
ว่าที่รวยกัน เคยกันตัวบ่ไปหันไปนี่ก็สิพยายามเฮ็ดใส่บาตรจะยังให้อยู่ดอก แต่ว่าคันว่าอยากไปเกิดอีหยังดีหลายก็พยายามมาบอกเลขเรื่อยๆเด้อ กูว่าจั่งซี้ละรวย แต่ว่ากูบ่ย้านเด้
ครับ
คือเฮาบ่ย้านเด้ แต่ว่า เอ้า ฝันเห็นแบบบ่เป็นตาย้าน บ่เป็นหยังซี้นะ
เอาตัวนี้ 40 นะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
กับ 60 นะครับ หรือสิซื้อสามตัว 640 ก็ได้นะครับ อัน 250 กับ 22 ตัวกันบ่ซื่อๆดอก
เพิ่นว่ามักสองตัวละรวยหลาย
ครับ
สามตัวถืกยากคักโพด
เออ แม่นอยู่
ถืกแต่สองตัวล่ะ
ในฝันนี่เจ้าก็เห็นเป็นพ่อล่างๆแม่นบ่
พ่อล่างคล้ายๆคือตาจักนี่ แต่ว่าก็คนเขาตายไปแล้วเนาะ
อายุเราเท่าใด นี่จัก
40
นั่นเห็นแล้วเข้ากัน
มานี่เลยเอาเงินมาแบ่ง 20 สองใบ
เออ
40 บาท
ฝันใหม่เด้ กูได้จะบอกแกนี่ ที่ยังว่ากูว่าสิบ่บอกเขา กูบอกกันเด้นี่
เอาเขาบอกในเถิน
งวดนี้เด้
อุดหนุนกันตัว ซอยกันตัว บ้านไกล
วันนั้นเลขออก กูมาฝันได้ 152 เลขออกจากมื้อนี้ กูมาฝันมื้อที่สองนี่ เดือนมันหันละ
ถืกเอฟซีเขาก็บ่แพงเด้
กูเข้าใจอยู่
ไม่เขียวน้อยก็ได้ก็เป็นหมื่นเลยเนาะ
ความหมายมันแม่นอยู่ด้วย เออ เขาก็บ่แพงดอก คือกูอยากนั่นจังซั่นล่ะ
น้องนุ่งก็มีแต่อยากหาเงินสู่ไทบ้านใส่เด้ ให้เฮาถืกเอฟซีเพิ่นถืกนำเพิ่นก็ใจดี
เจ๊เขียวน้อยก็ได้บ่เงินหลัก
หลักหมื่นแล้ว
หลักหมื่นอยู่เด้
ไม่เขียวน้อยก็ได้เงินหมื่นแล้ว
บอกเลขลาว
เลขไทยผู้ก็ได้หมื่นก็หลาย
เอาฝันจังซี่บ่เป็นหยังดอก ไอ้ฝันเห็นแกก็บ่ได้ว่าไปนำแกนั่นนี่ บ่เคยไปจักเทื่อ คือฝัน จนว่าแกมาฮอดแต่นี่แกก็ไป ฮอดแต่นี่แกก็ไปพ้องล่างสิแหม คือบ่ได้ว่า เฮ้ย เฮาไปนั่นนี่นำกันก็บ่เคยว่า บ่เคยมีแหม ความฝันน่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เป็นหยังซี้นะ
พอล่าง
เออ ฝันว่าแกว่าแกมาหา แกมาบอก แกก็ไป แต่ว่า คือเฮาบ่เป็นหยังฝันจังซี่ มันคนละอย่างอยู่ เฮาฝันเกี่ยว
แสดงว่าผีตัวเก่าแล้วเนาะ หรือเป็นตาจักก็บ่แน่คือละว่าน่ะ
เพิ่นมาบอก
ตาจักล่ะ กูก็ตาแก่นั่นน่ะ แก่บ่ไปไสมาไสแล้ว จำกูใส่บาตรกู
มาหลักศูนย์เลย เสียศูนย์
ให้ตาแก่มากินไอ้นั่นอันนี้อยู่ ไปไสก็ซ่างก็เอิ้นอยู่บ่เซา
เอาก็สรุปซะเนาะแม่ตุ้ยเนาะ เอาก็สรุปนะครับ ว่าวันนี้นะครับ ว่าแม่ปูฝันว่าไปงานศพนะครับ คนไปหลายๆ ใส่ชุดขาวไปเนาะ แม่ปูก็ไปคือกันนะครับ ไปก็จุดธูปไปข้างหน้าเนาะ บ่ได้เข้าไปนำเพิ่น กลับมาบ้านก็เลยมีผู้ชายเอาเงินมาให้ 40 บาท เป็นเหรียญ 20 สองใบ
แต่ว่ากูเคยเห็นทำนายในโทรศัพท์อยู่ ฝันว่าเฮาไปงานศพเห็นนั่นก็ลงศพนั่นอันนี้ แต่ว่าก็ดีได้ความฝันในทำนายใน
ดี โทรศัพท์ ดี ดี
ก็จะว่าดีได้รวย
ดีเกี่ยวคนตาย
เบิ่งในโทรศัพท์แล้วดีเด้ แต่ว่าเฮาสิมีโชคมีลาภจังซี่นะ
นะครับ ตัวเน้นคือ 40 เด้อนะครับ 60 ตัวรองเนาะ เพิ่นว่า 50 กับ 22 ก็มักอยู่ แต่ว่าเพิ่นให้เน้นดีมันแค่สองตัวนี่ล่ะ 40 กับ 60 เด้อนะครับ ก็ว่าจะบ่เขียนดอก ตัวกันเพิ่นได้เว้าแล้ว เฮาก็เลยลงให้นะครับ หาพี่น้องมัก บ่มักก็แล้วไปเนาะแม่ตุ้ยเนาะ แต่ว่าให้ตีว่าหลายตัวคือเล่น 40 กับ 60 เท่านั้นนะครับ ขอบคุณแม่ปูหลายเด้อที่แบ่งปันนะครับ
เลขสองตัว
แม่ปูเราก็คนฝันแม่นเติบเด้
มันมีสิทธิ์หลายกว่าสองสามตัวอยู่
เราก็เกรงใจ เราก็บ่ค้านที่บ่อยากเว้า แม่นบ่ถืก แต่ว่าทางเฮานี่ก็ว่าเราฝันแม่นอีหลีแหละนะครับ ก็พยายามตามให้เนาะ เอฟซีมีโชคก็บ่ลืมหรอกเนาะ
แต่ว่าส่วนมากกูเอาแต่เลขความฝันกูล่ะรวย บ่ได้มาบอกกูบ่ซื้อจักเทื่อ กูเอาแต่เลขความฝันกูอย่างเดียว
แม่นอยู่ดอก เจ้าก็ถืกดีเนาะเอ้ย
มึงถามน่ะเพี้ยนเบิ่งน่ะ